สวัสดีดัดสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel วันนี้ผมก็จะพาพี่น้อง มากราบไหว้มาเที่ยวพระธรรมนาราม วัดพระธรรมนาราม ตั้งอยู่ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนจะไปชมคลิปกัน ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี พี่เบิร์ดพี่ชุที่สนับสนุน เสื้อ oversize สำหรับไซส์คน ใหญ่คนอวบอย่างผม เสื้อ oversize ใส่เย็นสบายดี ขอขอบคุณพี่เบิร์ดพี่ชุเป็นอย่างสูงครับ ก็ตามผมไปดู วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมากราบไหว้พระธาตุ คูคำ ที่อยู่วัดธรรมนาราม ตามผมไปดูเลยครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยววัดธรรมนาราม มากราบไหว้สักการะพระพุทธ พระธาตุคูคำก็ตามไปผมไปดูเลยนะครับว่าพระธาตุคู คำมีความสวยงามอย่างมาก นะครับพระธาตุคูคำตั้งอยู่ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆ พระธาตุคูคำนะครับ บริเวณรอบวัดธรรมนารามก็ร่มเย็น ดีนะครับ มีต้นไม้ขึ้นเต็มวัด มีความร่มเย็นตั้งอยู่บนเขา ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงที่นี่ก็ลมเย็นดีสบาย เงียบสงบสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
มันคือไซคอนโทรล
ตอนนี้ผมก็ช่วงนี้ผมก็พาพี่น้องเที่ยววัดบ่อยหน่อย เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าพรรษา ผมก็จะพาพี่น้องมากราบ ไหว้พระ นี่เป็นพระธาตุอีกหนึ่งที่ที่อยู่จังหวัด เพชรบูรณ์อยู่อำเภอวิเชียรบ้านเรา ที่มีความสวยงามร่มเย็นเป็นอย่างมาก ตอนนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปกราบพระด้านในของพระธาตุคูคำ นี่คือด้านในของพระธาตุคูคำมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ ผมก็มากับน้องโอ วันนี้ตากล้องผมคือน้องโอนะครับ นี่คือเป็นวัดอีกหนึ่งที่ ที่ประชาชนชาววิเชียรมากราบไหว้บูชา ด้านหน้าผมคือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์ หนึ่งนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบด้านในของพระธาตุ คูคำนะครับ พระธาตุคูคำ เป็น พระธาตุคูคำด้านในพระธาตุคูคำก็มีพระประธานพระพุทธ ชินราชหน้าตัก 39 นิ้วสร้าง ที่สำนักสงฆ์ถ้ำงู จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอโทษนะครับสร้างที่สำนักสงฆ์ ถ้ำเขางูจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมก็จะมาพาพี่น้องมากราบไหว้ หลวงพ่อพระพุทธชินราช หน้าตัก 39 นิ้วด้านในกันนะครับ วันนี้ผมก็มี ตากล้องมาด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะมา มิ ผมก็จะพาพี่น้องมากราบไหว้พระพุทธชินราชที่อยู่ พระธาตุคูคำตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่วัด ธรรมวนาราม ผมเสร็จแล้วผมก็จะพาพี่น้องเดินออกไป ดูความสวยงามด้านใน ด้านนอกของวัด ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณพระธาตุ คูคำซึ่งเป็นพระธาตุอีกหนึ่งที่ของ อำเภอวิเชียรที่อยู่ตำบลสามแยก ผมก็จะพาพี่น้องเดินออกไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่วัดนี้ก็มองลงไปด้านล่างก็จะเป็น ป่าข้าวโพดไร่นาของชาวบ้าน มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม อยู่ด้านบนก็ร่มเย็น สบายดีสำหรับผู้ใดที่มาปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษานี้ นี่คือพระธาตุคูคำซึ่งเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของชาวอำเภอวิเชียร ด้านหน้าผมก็คือพระธาตุคูคำที่สวยงามนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้ คลิปหน้าผมก็จะพาพี่น้องมาชมที่ไหนก็อย่าลืมติดตามผมไว้นะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ bye bye ครับ ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye